สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานเรื่องการทรงเรียกให้มารับใช้นะคะ โดยตัวหนูก็ได้รับการทรงเรียกผ่านเพื่อนค่ะ ก็คือวันนั้นที่โบสถ์จัดงานวันคริสต์มาสค่ะ เพื่อนก็เลยได้ชวนมาค่ะแบบก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าได้เห็นอะไรต่างๆ ที่เราไม่เคยเห็นมากมายเลยค่ะ ก็ในปีถัดมาที่โบสถ์ก็ได้จัดงานค่ายขึ้นมาค่ะแบบด้วยความที่อยากรู้ว่ามันจะเป็นค่ายแบบไหนก็เลยได้ตัดสินใจลองไปดูค่ะ แบบตอนอยู่ในค่ายก็แบบตื่นเต้นมากๆเพราะได้สัมผัสถึงการมีอยู่ของพระเจ้าแล้วก็ได้สัมผัสถึงความอัศจรรย์ของพระเจ้าแบบพระเจ้าก็ได้ทำการอัศจรรย์มากมายค่ะ พอหลังกลับจากค่ายค่ะ ก็ได้กลับมาที่โบสถ์อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เปิดใจให้กับพระเจ้า ได้รับเชื่อได้รับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตค่ะ ก็ทำให้หนูได้มีประสบการณ์ต่างๆ มากมายกับพระเจ้าค่ะ หนูก็ได้รับการทรงเรียกมาเป็นทีมงานในการรับใช้พระเจ้าค่ะ ในการทรงเรียกของพระเจ้าที่ทำให้หนูได้มาเป็นทีมงานนะคะ ก็ทำให้หนูได้ทำหน้าที่ต่างๆ ที่ไม่เคยทำค่ะ เป็นการท้าทายตัวเองมาก แล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ ค่ะแบบหลังจากการได้รับใช้พระเจ้า หนูก็ได้รับการอวยพรทั้งเรื่องการเรียน ทั้งเรื่องครอบครัว ทั้งเรื่องเศรษฐกิจในครอบครัว แล้วก็แบบเกิดเรื่องอัศจรรย์ต่างๆ ในชีวิตมากมายที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเราแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะหนุนใจผู้เชื่อใหม่ทุกท่านหรือว่าผู้เชื่อทุกท่านนะคะ ว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกเราแล้ว พระเจ้าได้ทรงเลือกให้เรามารับใช้พระเจ้าแล้ว ขอเพียงแค่เราเปิดใจรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิต ชีวิตเราชีวิตของครอบครัวเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ